กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วง
โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก เป็นโรงเรียนประจำที่มีการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรม การใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยมีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี ทำให้ปริมาณคาร์บอนเพิ่มสูงขึ้น โรงเรียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย จึงทำหน้าที่หล่อหลอมเยาวชน ให้มีจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม อย่างต่อเนื่อง
สำคัญให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยได้สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ โครงการนี้ก็คือโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนครัวเรือนไหนหรือนักเรียนคนไหนที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ยกมือหน่อยค่ะ โอ้โห เยอะแยะอ่ะ อ่ะเชิญค่ะ
ก็คือจะเป็นการช่วยในการลดปริมาณของงบประมาณของรัฐบาลนะครับ เพื่อในการที่จะใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นได้ครับ แทนที่เราจะจะเสียเงินไปกับการซื้อกระแสไฟฟ้าก็สามารถนำไปช่วยในการพัฒนาประเทศชาติในส่วนอื่นๆได้ครับ
อ่า
นี่ฟ็อกที่บ้านเธออะได้สมัครโครงการประหยัดไฟฟ้าหรือเปล่า
อืมกำลังคิดอยู่เลยแต่กลัวทำไม่ได้อะแล้วใบหม่อนล่ะ
นี่สมัครเลยเชื่อฉัน เราจะได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะ พระองค์ท่านเนี่ยทรงงานเหนื่อยเพื่อพวกเรา เราทำแค่เนี้ยไม่ยากหรอก เราจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดปริมาณคาร์บอน แล้วก็ทำความดีถวายพระองค์ด้วยไง
อืมแล้วจะทำยังไงล่ะใบหม่อน
ก็โรงเรียนจุฬาภรณ์ของเราเนี่ยได้มีการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการสอนแล้วก็สอนให้นักเรียนเนี่ย นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยสอดแทรกการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ทำให้นักเรียนสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนไปเผยแพร่สู่ครอบครัว และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีก เช่น การจัดอบรม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าอย่างถูกวิธีและประหยัด การนำนักเรียนศึกษาดูงานการใช้พลังงานทดแทน และทางโรงเรียนมีการจัดอบรมให้ความรู้สู่นักเรียนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำสวนพฤกษศาสตร์ภายในโรงเรียน การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย การปลูกจิตสำนึกโดยติดคำขวัญประหยัดพลังงานบริเวณอาคาร จากการดำเนินงานโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชนในครั้งนี้ ทำให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ลดลง เก้าพันแปดร้อยเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดสองห้า
เป็นภาพจำงดงาม
และแล้วเราก็ทำสำเร็จ อืม แต่แค่นี้ยังไม่พอนะ เราน่าจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปเผยแพร่เพื่อโลกของเรา
ครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกนะครับที่มาให้ความรู้ เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานนะครับที่มาการปิดเปิด การใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ การ ประหยัดไฟ เวลาเปิดไฟและปิดไฟเวลาจำเป็นหรือเวลาควรใช้หรือไม่ควรใช้
ขอขอบคุณโรงเรียนจุฬาภรณ์มากครับที่ให้โครงการการผลัดประหยัดพลังงาน มาที่บ้านนะฮะแนะนำให้พวกลูกๆของจุฬาภรณ์เริ่มเริ่มเริ่มการประหยัดพลังงาน นะฮะแล้วก็ นำความรู้ไปใช้ และผลที่ตอบมาปุ๊บเนี่ยมันลดลดการใช้พลังงานได้จริงนะฮะที่เข้ากับร่วมโครงการกับเครือข่ายของโรงเรียนจุฬาภรณ์นะฮะ
โครงการโรงเรียนคาร์บอนต่ำ สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เปิดโอกาส ให้นักเรียนได้นำความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียนไปขยายผลสู่ครอบครัว ชุมชน เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับนักเรียน ได้สร้างสัมพันธภาพระหว่างครอบครัว โรงเรียนและชุมชน ทำให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ที่ได้สร้างโครงการที่ดีๆ ให้กับนักเรียนโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกครับ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับโครงการนี้
ตอนแรกก็ไม่กล้าที่จะสมัครโครงการนี้นะคะ เพราะว่ากลัวจะลดไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ แต่พอเราได้ลองจริงๆปุ๊บก็ไม่ยากเลยค่ะ
ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ เพราะทำให้เราได้ร่วมช่วยกันประหยัดพลังงานครับ
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการลดปริมาณคาร์บอนในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องคิดว่าจะนำประโยชน์จากโครงการนี้ไปใช้ได้อย่างไรบ้างคะ
ก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คือ ก็จะนำไปปิดไฟปิดแอร์ปิดพัดลมในบ้านนะคะ แล้วก็จะนำไปขยายผลให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในครอบครัวครัวครัวเรือนต่างๆนะคะ แล้วก็โรงเรียนค่ะ
ตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง